อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็น WLtoys นะครับ หนึ่งสองสี่สองแปด B เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแล้วก็ ไอ้นี่ให้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ของพี่ อืด อันนี้คือส่งให้น้องๆเล่นเนาะก็ส่งให้น้องๆเล่นก็เลยต้อง มีคำสั่งนะครับว่า ให้บอกวิธีใช้งานหน่อยว่ามันใช้งานยังไงแบบไหนนะครับ แกะออกมาก็เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็ยังมีล็อก ที่บรรทายไว้นะครับ นี่ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ตัวที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแล้วก็ตัวเขาเรียกว่า อ่าบล็อกถอดล้อไขควงนะครับ ผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน ชึบ เอาที่ชาร์จก่อนนะครับเอา step แรกที่ชาร์จก่อน ที่ชาร์จมันเป็นแบบนี้นะครับที่ชาร์จเป็นแบบนี้เป็นหัวแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเสียบกับตัวอะแดปเตอร์โทรศัพท์เรานะครับฝั่งนี้ก็จะเสียบกับเจ้าตัวปลั๊กของตัวรถนะครับ รถมันก็จะมีปลั๊กออกมาเป็นสองตัวนะครับการที่เราจะเล่นนะมันก็จะมี สลักนะครับตรงนี้เป็นกิ๊บนะครับดึงมันออกมาฟึบ นะครับดึงกิ๊บออกมาแบบนี้นะครับมองเห็นนะดึงกิ๊บออกมานะครับ ถอดตัว ล็อกแบตออกมานะครับแล้วก็ดึงสายออกมาดึงแบตเตอรี่ออกมา แบตเตอรี่จะมีสองหัวนะครับจะมีสองหัวนะก็คือเขาเรียก แบตปลั๊กดินนะครับตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลั๊กเป็นปลั๊กปลั๊กเขาเรียกปลั๊ก balance นะครับเอาไว้ชาร์จฝั่งนี้คือเอาไว้ชาร์จนะพี่นะฝั่งนี้เอาไว้ชาร์จนะครับ ถึงเวลาเราจะใช้นะครับเราก็เสียบตรงนี้นะครับเสียบชาร์จ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์เรานะครับก็ไปเสียบชาร์จพอเวลาชาร์จไฟแดงมันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นที่ตรงนี้นะครับพอเวลาไฟแดงดับก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันเต็มนะครับอันนี้คือวิธีชาร์จนะครับ อ่าส่วนวิธีเล่นก็เราจับปลั๊กดีๆแล้วก็ดึงออก วิธีเล่นนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่เสียบเข้าไปในตัวรถนะครับ เสียบเข้าไปในตัวรถ เอาตัว ที่ล็อกแบตนะครับเสียบเข้าไปในช่องของเขาแล้วก็กด เข้าไป เอากิ๊บนะครับล็อก คลิปล็อกเสร็จก็อ่าคราวนี้เรามาดูที่รีโมท ผมข้ามมาที่รีโมทแล้วนะ ที่ชาร์จผมใส่เข้าไปใน ถุงเหมือนเดิมนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นรีโมทนะครับรีโมท รีโมทรุ่นนี้ก็จะดี รีโมท อ่ารุ่นนี้ก็จะดีหน่อยนะครับมันจะมีจอดิจิตอลนะครับ อย่างของพี่ก็คือได้ราคาพิเศษไปเลยอย่างที่ผมบอกนะครับแจ้งไปก่อนหน้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนฐานให้ใส่ฐานรีโมทให้นะครับ อันนี้คือวิธีใส่ฐานรีโมทนะครับก็กดปุ่มนี้นะครับกดลงแล้วก็ค่อยๆสไลด์ดึงออกมานะครับ ผ่าน ใส่เข้าไปนะครับทีละร่องครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ เราจะเห็นว่าจอมอนิเตอร์มันจะขึ้นนะครับ แล้วไฟที่ตัวรีโมทจะกระพริบนะครับปิด เวลาจะเล่นนะครับก็ เสียบปลั๊กนะครับ ของตัวรถนะครับ เปิดรีโมทนะครับ เปิดสวิตช์สวิตช์ตัวรถอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ตัวรถอยู่ตรงนี้เปิดสวิตช์ จะได้ยินเสียง มองเห็นนะครับกดเข้าไปนะสวิตช์ตอนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ กดค้างปิด กดค้างเปิด ได้ยินเสียงนะครับ จะเห็นว่ามันจับคู่แบบนี้นะครับจับคู่เห็นไหมไฟกระพริบให้เราแตะ ไกปืนหนึ่งครั้ง เบาๆนะอันนี้คือจับคู่แล้วนะครับมีไฟหน้า นะครับมีไฟท้าย กดเดินหน้านะครับกดเดินหน้า ช้าได้เร็วได้ ถอยหลัง นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับเวลารถมันเล่นล้อหน้ามันไม่ตรงพูดถึงไม่ตรงนะถ้าล้อหน้ามันไม่ตรงนะครับให้เรามาปรับที่ตรงนี้นะครับปรับ อันแรกนะดูมือผมแล้วก็ดู เห็นล้อไหมครับ อ่า อันนี้คือปรับศูนย์ล้อนะครับส่วนตรงข้างล่างนี้เอาไว้เขาเรียกว่าปรับ speed control นะครับว่าให้มันทำงานที่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างตอนนี้คือมันหมุนมาที่สุดเลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอยากจะให้น้องๆหนูๆเล่นนะครับไม่อยากให้มันวิ่งเร็วเราก็หมุนลงมา ให้เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ยินเสียง เห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมหมุนไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียงมอเตอร์นะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว WLtoys หนึ่งสองสี่สองแปด B ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือพร้อมเล่นนะครับแนะนำว่าอย่าลงน้ำนะครับอย่าเล่นลุยน้ำนะครับเนื่องจากว่าบอร์ดตัวนี้เจอน้ำเข้าไปมีปัญหาค่อนข้างเยอะฉะนั้นอย่าเล่นลงน้ำนะครับ พังหรือเสียหายสามารถส่งกลับมาซ่อมได้นะครับ สามารถส่งกลับมาซ่อมได้โอเคคันนี้ก็จบแล้ว เวลาเล่นเล่นยังไงของถึงจะไม่พัง หาที่โล่งๆนะครับแล้วก็ เล่นครั้งแรกพยายามอย่าหมุนตรงนี้ไปสุดนะก็คือเอาสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับตัวตัว speed นะครับ ให้ให้ให้น้องเขาค่อยๆเล่นประมาณนี้จะได้เลี้ยวทันนะครับจะได้เลี้ยวทัน เนาะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับท่านไหนสนใจก็สามารถทักและติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมแพ็คส่งให้ครับผมสวัสดีครับ